อ้าวน้องวิว
อ้าว
แล้วทำไมวันนี้มาเดินคนเดียวล่ะแฟนหนุ่มกล้ามใหญ่ไปไหนวะจ๊ะ
โหพี่โบเขาคงไม่มาเดินกับหนูอีกแล้วแหละ
อ้าวทำไมล่ะทะเลาะกันเหรอหรือว่ามีปัญหาอะไรกันอะเล่าให้พี่ฟังได้นะ
ก็เมื่อคืนวานนะสิพี่หนูนะพาเขาไปดินเหนียว
ดินเนอร์
เออนั่นแหละดินเนอร์ที่ร้านหรูบนยอดตึกห้าสิบชั้นน่ะ
โอ้โหตายแล้วสวีทหวานแบบไฮโซ
ก็ใช่นะสิพี่ฉันเนี่ยนะสั่งทั้งกุ้ง lobster ปูอลาสก้าหูฉลามน้ำแดงมาวางเต็มโต๊ะเลยอะ
อ๋อ โอ้ โอ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
พี่โบแต่พอสั่งเช็คบิลเท่านั้นแหละเขาน่ะบอกว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องพี่จัดการเอง
ไม่ต้องพาพี่มาร้านนี้อีกนะ หลังจากนั้นน่ะเขาก็ทิ้งหนูไปเลยพี่โบ
ว้ายความสวยไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยเนี่ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
เอาละลูกศิษย์ทุกคน วันเนี้ยนะอาจารย์นะนะ จะพาลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยมาทำความเคารพ รูปปั้นอาจารย์ปู่ของเราหลังจากที่เคารพเสร็จแล้วทุกคนต้องปะแป้ง เพราะว่าท่านอาจารย์ปู่ตอนมีชีวิตอยู่นะนะท่านชอบปะแป้งมาก อ่ะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะท่านอาจารย์
งั้น เป็นไร
บ้า จะลุกจะนั่งไม่ปรึกษากูเลย
พร้อมที่จะทำความเคารพกันหรือยังพร้อมเคารพ
พร้อมค่ะ
เริ่มพิธีปะแป้งได้ ทำความสะอาดซะก่อน
พร้อมไหมครับอาจารย์อา
แล้วก็ปะแป้ง
ได้ครับ เฮ้ย
ไอ้ เจ้าทำอะไรลงไปอาจารย์ปู่ถึงไม่พอใจ
ข้าน้อยผิดไปแล้วข้าน้อยต้องพ้นโทษ
เสียงเจ้าเป็นอะไร
สงสัยโดนอาจารย์ปู่ทำโทษ
ข้าลืมบอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่รูปปั้นของอาจารย์ปู่หรอก แต่ที่ท่านเห็นอยู่กันเนี่ยเป็นศพของอาจารย์ปู่
อ๋อ
หลังจากที่อาจารย์ปู่ได้สำเร็จวิชาขั้นสุดยอดแล้วท่านอาจารย์ก็ละสังขารและศพของท่านก็ไม่เน่าไม่เปื่อยสามารถที่จะเขี่ยตาเอาแป้งออกได้
ทำไมขยับได้อ่ะท่านอาจารย์อาดูสิตาแดงน้ำตาไหลพรากเลยท่าน
จริงแล้วไม่ใช่รูปปั้นแต่เป็นศพของอาจารย์ปู่
อ๋อ
พอละสังขารเสร็จปุ๊บศพท่านก็ไม่เน่าไม่เปื่อยมีอายุกว่าร้อยปี
โอ้
เอาล่ะทุกคนในเมื่อทำความสะอาดปะแป้งอาจารย์ปู่เรียบร้อยแล้ววันนี้ข้าจะสอนวิชาสุดยอดของสำนักเราให้กับทุกๆคนพร้อมไหม
มีอะไรบ้าง
พร้อม
วิชาของข้า วิชาแรกลบปานไหมฟ้า
โอ้โห
สิบสามท่วงท่างูมักกะเรียน
ว้าว
เพลงกระบี่เจ็ดดาวเหนือ มือเดียวเจ็ดอาวุธลับ เพลงดาบทลายภูผา ฝ่ามืออัศนีวสันต์
บ้าอะไรเนี่ยฝ่ามืออัศนีวสันต์มีที่ไหนเล่าฝ่ามืออัศนีบาท
อัศนี
ฝ่ามืออัศนีบาท ใครอยากจะเรียนวิชาไหนใครจะขออะไรบอกข้ามาได้เลย
เออท่านอาจารย์ข้าขอเรียนวิชาลมปราณไหมฟ้า
ลมปานไหมฟ้า อ๋อช่วงนี้ไหมฟ้าขาดตลาดฝึกไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าขอสิบสามท่วงท่างูกระเรียน
งูกับนกกระเรียนตอนนี้หมดไม่สามารถฝึกได้
อ้าว ถ้าอย่างนั้นข้าขอเพลงกระบี่เจ็ดดาวเหนือ
เพลงกระบี่เจ็ดดาวเหนือเสียดายฝึกไม่ได้ฝึกไม่ได้
ฝึกไม่ได้ทำไมกระบี่หมดเหรอ
กระบี่มีแต่เจ็ดดาวเหนือหมด
ไอ้นั่นก็ฝึกไม่ได้ไอ้นี่ก็ฝึกไม่ได้แล้วท่านจะพูดทำไมล่ะอาจารย์
ข้ากำลังจะพูดบอกว่าที่บอกไปทั้งหมดเนี่ย
ฝึกไม่ได้ นี่ท่านอาจารย์อามันไม่ใช่เวลาที่จะมาล้อเล่นกันนะ
ข้าไม่ได้ล้อเล่นเอาอย่างนี้ดีกว่า
นี่เป็นตลกประจำสำนักหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์
ชิวหรืออีกาบ้าปะเนี่ย
อย่าพูดมากเอางี้ดีกว่า
นึกอะไรไม่ออกก็ทำตาเหล่
ข้าจะบอกอะไรให้นะ
ไม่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 
ว่าแล้วก็นึกไม่ออกจริงด้วย
นั่นไง
หุบปาก
จะฝึกอะไรต่ออาจารย์
ต่อไป เรามาฝึกวิชาลมปานกันดีกว่า
หุยท่านอาจารย์อาลมปราณเนี่ยเขาว่าไกลไปขอแค่ลงหัวหินได้ปะ
ลมหัวหิน อะไรลมหัวหินอะไร
ปราณมาเลยหัวหินไปมันไกลเปลืองน้ำมัน
เล่นอะไรฮะจื้อ
เรียกข้าว่า
อาจื้อ
อาจือชื่อใหม่ค่อยยังชั่วท่านอย่าเรียกชื่อเก่าต่อหน้าคนอื่นนะข้าอายเขา
ชื่อเก่าชื่ออะไร
อ่ะเฮีย
ฮะ
ที่หลังอย่าเล่นกับข้าอย่างนี้นะเออ
เรียกอาจือดีแล้ว
อาจือ
ท่านก็เหมือนกัน อย่าเรียกข้าว่าอาฟันนะนั่นมันเป็นชื่อใหม่ของข้าท่านเรียกชื่อเก่าข้าข้าอายคนแย่เลย
ชื่อเก่าชื่ออะไร อย่าเสียเวลาเลยตั้งท่าพร้อมๆกันเรามาฝึกวิชาลมปราณกัน
ลมปราณ
เริ่มจาก ยกมือขึ้นมาวัดเส้าหลิน
วัดเส้าหลิน
มีชั้นบน
มีชั้นบน
มีชั้นล่าง
มีชั้นล่าง
มีด้านหน้า
มีด้านหน้า
มีด้านหลัง
มีด้านหลัง
มีชั้นห้า
มีชั้นห้า
มีชั้นหก
มี
ชั้นหกมันรกอก
อก
ต้องยกออกมันแน่นอก ต้องยก
อยู่ไปไปไปเดี๋ยวมันถลอก
อะไรปัญญาอ่อนหรือไงเนี่ย
นี่เจอ
วิชาอะไรมียกอก
ที่พาข้าไปไหนนะฮะแน่นอกยกออก
ข้าชอบใบเตยเมื่อกี้ชั้นหกมันเชื่อมกับลกอก
รวมพลังทั้งหมด ในร่างกายทุกคน แล้วทิ้งไปที่ชั้นล่าง
โอ้โห
อะไรเนี่ยแกทำอะไร
พี่เหรอ
เก่งหรือเปล่าเนี่ย
ตดใช่ไหมเนี่ย
ต้องเสียอะไรอ่ะ
เป็นผู้หญิง
ไปเข้าห้องน้ำเลยเหม็นมากเลยอ่ะ
แล้วใครอ่ะแล้วใครใคร
ขอโทษเลย
บอกมาเดี๋ยวนี้นะทำไมแล้วใคร
ถามจริงอะ
เฮ้ยหยุด
บ้าปะเนี่ย
หยุดหุบปากไม่ต้องเถียงกัน
อะไร
อยากรู้ว่าใครใช่ไหม
ใช่
อาจารย์บอกแล้วอย่าไปโกรธมันนะ
รับรองไม่โกรธครับ
ดีมาก
แล้วใครล่ะ
อาจารย์เอง
โอ้โห นี่อะไรอาจารย์ทำอะไรเนี่ย
นี่อาจารย์นะ
นี่บ้าหรือปัญญาอ่อนเนี่ยดูดิอาจารย์ปู่ยังเหม็นเลย
เอาละ งั้นเรามาเปลี่ยนวิชาใหม่ดีกว่าเป็นการรำไทยเก๊ก
ลำไทยเก๊กทำยังไงบ้างขั้นแรก
เท้าเอวหันไปทางขวาโยกไปแล้วพูดว่าส้มส้มส้มมาซ้ายดิมะละกอมะละกอมะละกอไปข้างหน้ากล้วยกล้วยกล้วยแล้วก็หมุนเอามาปั่นเอามาปั่นรวมกันที่ส้มส้มส้ม
เออ
มะละกอมะละกอมะละกอไปข้างหน้ากล้วยกล้วยกล้วยเอามาปั่นเอามาปั่นรวมกันนี่
กล้วย
อะไรกล้วยไหนล่ะ
นี่วิชาอะไรเนี่ย
วิชาไทเก๊ก
อาจารย์บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยเรียนไปเรียนมาเนี่ยเหมือนเด็กอนุบาลพึ่งน้อยแล้วเนี่ย
หมายความว่ายังไง
จะหมายความว่ายังไงอาจารย์อาจารย์ลองคิดดูสิว่า ตำแหน่งเจ้าสำนักเนี่ยมันก็ว่างมานานแล้วตำแหน่งเจ้าสำนักเนี่ยมันควรที่จะเป็นของข้าจริงไหมอาหาร อะ อะไรเนี่ย
ก็เมื่อกี้ท่านเรียกอาหาร
อาหารเจ้าชื่ออะไร
แส่หาร
แซ่หารข้าเรียกอาหารก็เรียกเจ้า
ใช่ อ๋อ
ไม่ได้เรียกเอาเปาไม่ได้เอาซาลาเปามาอะไรบ้า
เออข้าน้อยผิดไปแล้วข้าน้อยสมควรตาย
อะไรนะ
ข้าน้อยสมควรตาย
อย่าเพิ่งตายอยู่ใช้หนี้แชร์เขาก่อนเถอะ
อาหารเจ้าคิดว่าข้าเนี่ยสมควรที่จะขึ้นตำแหน่งเจ้าสำนักจริงไหม
จริงอย่างที่ศิษย์พี่ใหญ่พูดเพราะว่าอาจารย์อาแล้วก็อาจารย์อ่ะต่างก็แก่แล้ว มันถึงเวลาแล้วที่ศิษย์พี่ใหญ่ของข้า จะสืบทอดการเป็นเจ้าสำนักศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ใหญ่
<laughs> บาสมจริงเลย
ช้าก่อนศิษย์พี่ ข้าขอให้ศิษย์พี่เนี่ยนะเปลี่ยนความคิดของศิษย์พี่เดี๋ยวนี้ ในเมื่อพ่อของข้าเนี่ยนะยังเป็นเจ้าสำนักอยู่ ถ้าศิษย์พี่ ไม่มีทางทำอย่างนี้ได้ข้าขอให้ท่านล้มเลิกความคิดเดี๋ยวนี้ ยัง
ยังไม่เลิกอีกเหรอ
ยังไม่ดึงข้าขึ้นไปอีก เร็ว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 
ช่วยกันดึง
สองข้างเลยสองข้างเลยเร็วเร็วเร็ว
ถึงกันสองข้างเลยเหรอ เฮ้ย
ท่านไม่มีทาง
สิทธิ์น้อง พูดก็ถูกแต่มันก็ไม่จริงเพราะว่าปีนี้เนี่ย ศิษย์อาอายุเท่าไหร่เข้าไปแล้วดูหน้าดิริ้วรอยตีนกาเต็มไปหมดแล้ว ส่วนเจ้าสำนักคนปัจจุบันแกใกล้จะลงโลงอยู่แล้ว
เฮ้ย
หุบปาก อย่าพูดแบบนี้อีกนะ คำพูดแบบนี้ เจ้าไม่ควรที่จะพูด มันเป็นคำที่เจ้าไม่สมควรพูด เจ้าที่บังอาจลบหลู่
ผู้หญิง
เจ้าสำนักมาก มันไม่สมควร
เฮ้ยผู้หญิงมินไปผู้หญิง มินไปมินไป มินมิน
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
คารวะ อาจารย์
คารวะเจ้าสำนักเดี๋ยวนี้
คารวะเจ้าสำนัก
ข้าขอคารวะเจ้าสำนักแต่ไม่นับถือ
ปั้น
ผู้หญิงพูดอะไร
เมื่อกี้นี้เนี่ยข้าได้ยินพวกเจ้าพูดนะ ต่อไปนี้คำพูดพวกนี้เนี่ยนะอย่ามาพูดให้เจ้าสำนักได้ยินอีกเป็นครั้งที่สอง ไม่ว่าจะเป็นไอ้แก่ตายยาก ไอ้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ไอ้นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ ไอ้นกเขาไม่ขันคำพวกนี้เนี่ยนะห้ามเจ้าพูดเพราะว่าข้ารับไม่ได้
ใช่ข้าก็รับไม่ได้
ที่พวกมันพูดใช่ไหม
ที่แกพูดเมื่อกี้ มันพูดนิดเดียวแต่แกเยอะมากเลยอ่ะ
แต่ว่าท่านพี่ท่านพี่พูดไว้เองไม่ใช่หรือว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอะท่านพี่สิ่งที่ข้าพูดมาทั้งหมดมันเป็นความจริงทั้งนั้นนะท่านพี่
ใช่ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่ถ้ายังพูดอีกเดี๋ยวมึงตาย นิดหน่อยก็พอแล้ว
ท่านอาจารย์ท่านลืมไปแล้วเหรอ
มีอะไรเอาบ้าง
เมื่องานประลองยุทธวันที่ครบรอบของสำนักของเราท่านอาจารย์เคยเปล่งวาจาไว้ว่า ถ้าศิษย์คนไหนชนะการประลอง ศิษย์คนนั้นจะได้เป็นเจ้าสำนักคนต่อไป นี่ข้าเนี่ยชนะศิษย์น้องทุกๆคนชนะแบบยุติธรรม ชนะแบบยุติธรรม ชีวิตของข้าต้องเกิดมาเพื่อความยิ่งใหญ่
เจ้าจะเอาอะไรอีกฮะตอนนี้เจ้าก็มีเครื่องบินเจ็ตบินไปฝรั่งเศสไปกลับอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่มีความสุขอีกเหรออาฟัง
อาจารย์ฟันเฟือนไปแล้วเนี่ยสำนักนี่ไงยกให้ข้าสิ ข้าอยากยิ่งใหญ่ ข้าอยากยิ่งใหญ่
ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือผู้ที่ทำตรงให้เล็กที่สุด ผู้ที่เล็กที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีเกียรติที่สุด คือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่น
เจ้าพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริงขอให้เป็นอย่างนี้จริงๆ ข้าต้องการตำแหน่งเจ้าสำนัก
ผู้ที่มีใจตั้งมั่งย่อมชนะฟ้าผู้ไร้ความตั้งมั่งฟ้าย่อมชนะคง ในเมื่อเจ้าอยากได้ตำแหน่ง ข้าจะให้แต่เจ้า ต้องอาศัยการยอมรับ จากท่านเจ้าสำนักธงเก่าซะก่อน
ใครอะ
อาจารย์ติ่มซำ
อาจารย์เฮียซัมฮง
เฮียซัมฮง
เฮียซัมฮง
เฮ้ย เจ้าสำนักท่านพูดแบบนี้เหมือนกับโกงกันนี่หว่านี่เจ้าไม่ยอมรับข้าใช่ไหม ไม่เป็นไรในเมื่อขอกันดีๆไม่ได้ มันก็ต้องยื้อแย่งแหกกระเชิงกันหน่อย อาจารย์อาจารย์ช่วยข้าด้วย
เสียงคุยครวนหวนมากับลมที่สะอื้นฝืนละทม ต้องตมคืนคมใจเหงา คุยกลาง
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ช่วยจัดการครับด้วย
นี่ ท่านมารฟ้าคุยปีศาจ นี่เจ้าเอาอาคังไปคนหนึ่งแล้วยังไม่พอยังจะมาเอาฟันอีกเหรอฮะ
ใช่เกินแล้ว
อย่างนี้ได้ยังไง
ตราบใดที่พระอาทิตย์ไม่ลืมวัน พระจันทร์ไม่ลืมคืน ทะเลไม่ลืมคลื่น ตราบนั้นข้าก็ไม่ลืมความแค้นที่เจ้ามอบให้กับข้าโดยที่เจ้าปล่อยเป็ดไปกัดหมาเราตาย
ฮะ สมควรตายหมาอะไรสู้เป็ดไม่ได้
ก็ท่านเอายาพิษอาบที่ปากเป็ดหมาเราก็ตายไอ้จูดี้ตายซะแล้ว
อาจารย์
ยอดมาก
โชว์อีกสักครั้งเถอะ โอ้โห ทำไมอาจารย์ทำได้
ยัง ถ้าเป็นอาจารย์คนก็คือเป็นอาจารย์ของอาฟันแต่เพียงผู้เดียวส่วนอาคังไม่ใช่ อาคังนั้นอาฟันเป็นคนใส่ความ
และที่อาจารย์ใหญ่เป็นคนไล่มันออกจากสำนักเราไป ความผิดทั้งหมดมันไม่มีหรอกความผิดทั้งหมดมันอยู่ที่ข้าคนเดียว
เจ้านี่มันเลวทรามมากเพราะฉะนั้น เจ้าไม่คู่ควรกับการเป็นเจ้าสำนัก พวกแกทั้งหมดออกไปจากสำนักของฉันเดี๋ยวนี้
หุบปากเลยแก คนที่จะออกคำสั่งได้
อืม
มันจะต้องเป็นเจ้าสำนักและเจ้าสำนักก็ไม่ใช่แกมันก็คือข้าเว้ย
ใช่
ผิดแล้วข้ายังคงเป็นเจ้าสำนัก
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่
เสียงเสียงเสียง
ข้ายังปู่ไม่ต้อง ผิดนิดหน่อยก็ไม่ได้ข้ามข้ามไปมั่งก็ได้ติ๋ง
เอาเสียงเต็มที่ไม่เอาเสียงนี้แล้วเอาเสียงนี้
เจ้าไม่มีสิทธิ์
เจ้านั่นแหละไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าลิ้นจะแข็งหมดแล้วเนี่ย
เอาแบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้
ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าสำนัก
เพราะอะไร
เพราะเจ้าไม่มีตราสัญลักษณ์ของเจ้าสำนักแต่ข้ามี
แผ่นหยก
พี่หอยเฮ้ย
อะไรนะ
ตาหยกตาหยกประจำสำนักของข้าไปไหน
โยวิ
หมายความว่ายังไงที่หูหยินกำลังจะหักหลังข้าเหร
นกที่ดี ย่อมเลือกเกาะต้นไม้ที่ดี ข้าราชการที่ดี ย่อมเลือกรับใช้เจ้านายที่ดี
พูดถูกต้อง
และเมียที่ดี ย่อมเลือกผัวที่ดี อย่างเจ้าข้าจะเอาไปทำอะไรได้ฮะ พิการท่อนล่างเอาไปทำอะไร <laughs> เอาไปก็ไม่มีประโยชน์ข้าก็เลยร่วมมือกับอาฟั่น ร่วมกันวางยาให้ท่านพี่เนี่ยพิการท่อนล่างและหลังจากนั้นเนี่ยนะอาฟั่นเขาก็ให้สัญญากับข้าว่า ถ้าข้าช่วยเขาเขาจะให้ข้าเนี่ยนะเป็นเมียเจ้าสำนัก เขาจะไว้ชีวิตข้ามันเป็นข้อเสนอที่ข้าปฏิเสธไม่ได้ <laughs> ขอโทษด้วยนะท่านพี่
เจ้าเก่งมากอีเฟือง
นะ หูเย็น
เอาละในเมื่อป้ายเจ้าสำนักมันอยู่กับข้าทุกคน ถ้าเข้ามาคารวะสวามิภักดิ์กับข้าแล้วก็ข้าจะปล่อยชีวิตพวกเจ้าไป แต่ถ้าวันนี้พวกเจ้าไม่คารวะหรือสวามิภักดิ์กับข้าแล้วก็ ข้าจะฆ่าให้ตายในสำนักนี้ทุกคน
เฮ้ยหยุด พวกเจ้าสองคนนี่เลวจริงๆหูหยินเหมือนกันเป็นเมียของท่านเจ้าสำนักอยู่ๆก็ตีตัวออกไปนู่นได้ยังไงฮะ
ใช่
เขาบอกว่าอันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย
ถูกต้อง
บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี
ว่าไป
ข้าราชการไม่มีศีลก็สิ้นดี
หนัก
ตอนเป็นพระศีลไม่มีก็
แล้วฟังก่อนอย่างนี้ไม่ดีเขาบอกว่ายอดหญ้าน่ะอ่อนโยน ยอดคนต้องอ่อนน้อมสิ เพราะว่าหินอยู่ได้ยังไง
หูหยิน